ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามา ที่หนองใหม่ครับลอกคลองครับ แหม วันนี้ได้ใครขับเนาะ เราเสกคิดไม่ได้มาครับวันนี้ เสกคริสไม่ได้มาเราก็ เดินไปดูใกล้ๆเลยครับ ตรงไหน อันนี้แบบไหนเนาะ เจาะเอาน้ำบ่ เจาะน้ำลงมานี่ อ๋อใส่ท่อ
ลงไปนู่นเขา ปิดคันนาไม่ให้น้ำผ่านไปเลย
อ๋อก็เลยให้มันลงมานี่
คอย ร่วมมาเอาลงมานี่ก็ได้เขาไม่ให้ผ่านไปนู่นว่ะ
ครับ
มันไม่มีงบซื้อท่อต่อไป รองบก่อน
เอาดับแล้ว โอ้ มันยังไงนี่เห็นมาปุ๊บดับเครื่องเลยนี่ โอ้ เห็นมาปุ๊บดับเครื่องเลยนี่มันยังไงนี่ กลัวจะได้คลิปอ่ะ กลัวจะได้คลิปอ่ะ นี่ ฮืออะไรยาวเนี่ย
ครับรับเงินจบเนี่ยวะ
ตรงไหนครับ
นี่เลย
โอ้นี่ไม่ใช่ธรรมดาด้วยนี่ <laughs> เรื่องกินนะ
เย็นมาจอดนี่กัน
<laughs> เดี๋ยวก็
จอดแถวนี้
อันหาที่ฝากไว้แถวนี้แหละ
ในร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เลย
นี่ ไปอีกนิดหนึ่งนี่ ถึงนั่นแหละ โอ้เรามาเที่ยงพอดีเลย อ่ะเดี๋ยวถาม FC ก่อนครับผ่านหรือไม่ผ่านนี่ระดับกระบี่มือหนึ่งมาแล้วนี่ <laughs> ระดับกระบี่มือหนึ่งมาแล้วครับอ่ะเป็นยังไงบ้างแจ๋วไหม สวยไหมครับ โอ้งานเรียบร้อยเลย กระบี่มือหนึ่ง แม่ น้ำนี่ไหลแบบไม่มีขัดเลยครับ ไหลแบบจวดไปเลย
เห็นปลาไหลสักตัวดิ
เห็นครับ แต่ผมไม่ได้เอา แถวนี้เต็มเลย
ปลาไหลใหญ่ไหมล่ะ ใหญ่ไหม เอ้าทำไมไม่เอา
ไม่ได้เอา
โอ้ ทำไมไม่ลงจับเอาจ้ะ
บอก
ไม่ได้กินอ่ะ
ไม่กินปลาไหล
โอ้ย
โอ้ยไม่กินแต่คนอื่นเขากินดิ
นี่เดินมาดู
อู้จันชูทำไมใจดำแต่ ก็ลงมาจับใส่ถุงมาคนอื่นเขากิน
ตัวตั้ง 200 นะ
เปื้อนมือ
แต่โลนึงนี่ก็ โอ้โห
ก็ลงไปล้างในคลองมา
ขึ้นไม่ได้เปื้อนมัน้
โอ เสียดายเลย เห็นกี่ตัวแล้วตั้งแต่เช้ามา
โอ้10 กว่าตัวแล้ว
โว้เสียดายเลย
นี่ก็ตัวใหญ่เลย
แล้วทำไมไม่โทรบอก
ก็จิ้มไว้ จะไปจับ แบบปล่อยเลย
โอ้ยถ้ารู้
นี่ อยู่ฝั่งนี้เนี่ย ก็เลยเอาไปขึ้นนู่น
เอาอย่างนั้นมันก็ต้องมีอีกแหละงั้น
นี่แถวนี้
นั่นแหละ
นี่
วันนี้อยู่จับปลาไหลเนาะเหลา นั่นแหละ
ตรงนี้มันอู่เลย
เมื่อวานนี่ ปลา
อะไร
คอ
อยู่ไหน
ไปที่ไอ้แยกถนนหักอ่ะ แล้วแมคโครเขาตักขึ้นมาให้
ตักให้
<laughs> นั่นแหละ สองตัวแต่ตอนนั้นมาผมขอตัวหนึ่งเลยก็แกก็เอาไปตัวหนึ่ง
อะไรนี่
แล้ว เสียเขาก็เอามาตัวหนึ่ง
ที่ลงเข้า
เห็นปลาหลดก็เยอะ
นี่แหละจะเดินเก็บนี่
นี่จาก
นั่นแหละเดี๋ยวจะเดินเก็บตามเลย
มันตักมาไม่ได้หรอกจิ้มไว้ก็ต้องข้ามไปเอาฝั่ง
ไหน
จิ้มไว้
อ๋อมันไปฝั่งนู้น
มันตักไม่ได้ มันตักมานี่ไม่ได้
ไม่ปลารถนะ
ปลาทุกอย่างอ่ะ
มือแล้วทำไมมันเอาทิ้งไปฝั่งนู้นล่ะ
มันก็อยู่ฝั่งนู้นฝั่งนี้ทิ้งไม่ได้
ตรงนี้มัน รก
ตักมาเลย ไอ้ถ้าเราเห็นปลาปุ๊บเราก็โยนมาฝั่งนี้เลยไม่เป็นไรหรอก
โยนก็เสีย
เดี๋ยวเขาก็ค่อยเคลียร์เอาแหละ
ทำไมว่าทำอย่างนั้น
มันตัดยาก
ฮะ
ไม่ว่าเอาแหนไปออก ทำตัวรอง
อย่าเอาแหนบอะไร คนดื้อหนอ คนดื้อ ก็จะใครจะไปเอาแหนบออก
ได้อะ
ไป เดินไป
รถจอดนอนลงวิ่งนอก
ไหนรถไม่เราเดินไปนี่ตรงนี้เองนี่ใกล้ๆนี่
เดี๋ยวไปรถมาจอดเนี่ย
ไหน
จอดชาย
ว่าจะให้เราไปส่งก็เราขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นอีก
รับส่ง
<laughs>
ผู้ชายเลยไป เดี๋ยวเข้ารถ
เอาอ้อมไปลัดหน้าเลยก็ได้
นะ
ขับไปแล้วเข้ามาลัดหน้าตรงนี้เลยก็ได้ จอดก็คลองมันอยู่
กลับเข้ามานี่เลย
ถึงนี่ นั่นแหละ
จอดบ้านนี่แหละเย็นก็จอดบ้านนี่
ไม่
เนาะ พวกมันได้เจอกันเป็นปีเลยนะ
เย้เป็นปีพูดไปเนาะแต่เดือนนึงเพราะนี้
เอย่
โอ้ยที่เยี่ยวตั้งเยอะแยะดูไปเยี่ยว โอ
เยอะเย้ย้นะ
พอดีอยู่บ้าน เหงาเหงา นั่งดูเตบุรี ก็เลย พาเหลามาคลายเหงาสักหน่อย
เอาไปเจนไปไหนเนี่ย
อยู่นั่นแหละทำไอ้กุญแจรีโมทไอ้รถนั่นนู รถเทเลอร์
เจรีโมท
นั่นแหละ ทำแจรีโมท อ่ะจอดพักเที่ยง
ต้องกินยาด้วยกินข้าว
กระบี่มือหนึ่ง นี่แหละที่เขาว่ากระบี่มือหนึ่งสมอะไรนะสมฉายา
นี่นวดนี่ที่บ้านนะน้องชายเนาะ
ได้
จิ้มส้มตำอ่ะ
เจาะ เฮ้ยไออะไรไอ ช้อน
กูหักอะไรนี่
ลวกช้อนอร่อยอร่อยกินกับส้มตำ กินกับตำมะละกอ
แกจะให้ตกตรงนี้อ่ะ
นั่นแหละเนี่ย
หรือ บ่อยเลยตรงนี้
<laughs> ก็
โอ้น้ำไหลชั่วเลยครับตรงนี้ท่อประปาเยอะครับ
ไอ้ตรงไหนมันท่อเราก็ไม่นั่น นี่เด้เขาลงไปเก็บบ่อยได้เนี่ยไอ้ช้อนนี่นะ ผักนี่นะ
นี่ไปลองไปนี่
นั่นแหละ
ตวงกระน้ำ
เดี๋ยวจะเอาจะมาอยู่จับตวงเลย
บางที่มันก็หลายตัวเลย
เนี่ยตว
บางที่ไม่มีเลย
งก็เขาแปลว่าปลาไหลครับ ตวง ถ้าภาษาลาวเขาก็เอิ้นเอียน เอียน
บางทีได้ไงเรา ที่มันด่าเนาะ
อันเนี่ยแล้วจะเดินไปไหนอ่ะ เดินไปกินข้าวหรือไปเอารถ เอารถก็นี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ขับไปนู่นเลย ขับไปร้านค้าน่ะ นู่นร้านค้าอยู่นู่น ร้านค้าอยู่นู่น นั่นแหละ
ง่ายเลย
ก็นั่นแหละว่าขับรถไปร้านค้าเลย เราเดินไปร้านค้าก่อน
นี่เดินประจำเลย
เดินไปร้านค้าก่อน
นู้
ไม่ว่าข้าเอารถไปนู่น
รอโนตุรักยาง
นี่เดินลัดไปนี่ก็ได้รัดยางก็ได้ ยะ ไปเราไปเอารถก่อนครับ
ใช้ที่รถมาจอดได้เหรอ
นั่นแหละ
นั่นเหรอ ประมาณเราจำ
สันแมงเทอร์บรอนะปีโอ้ย ชบสต็อปสัน อ่ะลองดูสิครับทำเมื่อวานอ่ะ ใช่ไหม <laughs> โอ้อันนั้นครับทำเมื่อวานครับกับคนนี้มานี่โอ้ยสะอาดเลยครับ อ่ะ จันชูเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ